คน เรียบร้อย เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อนกัน นี่เพื่อนที่ทำงาน ปลูกหญ้าเสร็จแล้ว มะม่วงแต่หนอนกินใบมาก ทุกคน พุทรากำลังออกดอก นี่ไม่รู้จะได้กิน อุ๊ย เป็นลูกเล็กๆแล้ว น่าจะได้กินอยู่ อะโวคาโดพลอยจันทร์ มีสองต้น ต้นนั้นงามมาก ปลูกยังไม่ถึงปีเลย ปลูกง่าย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่อะไรเลย ก็งาม อันนี้พันธุ์ใหม่ นี่ฝรั่ง สับปะรด เดี๋ยวลองเอามาปลูกดู นี่ มีสามลูก สี่ลูก ข้างในลูกหนึ่ง แต่งามมากอะโวคาโด เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ย แตกกิ่งแตกก้านแล้ว พลอยจันทร์มันจะมันหอมนะ หมอนิ่ม หมอนิ่ม เนี่ย สนามเองวิ่งเล่นใช่ไหม ไปเอามานะ เราจะให้มันไปเก็บลูกบอลมา ไปแล้วนะ ไปเร็ว มานี่เร็ว อ้าว ไม่คาบมา กำลังฝึกมันให้คาบลูกบอลนะคะ แต่ยังไม่ค่อยว่างช่วงนี้ สวนก็จะเป็นแบบนี้ ต้นน้อยหน่าเพียบเลย อันนี้ต้นชมพู่ มะม่วงปลิน เขาเรียกลูกอะไรนะ มะปราง มะปิง ใช่ ใช่ อันนี้ต้นเงาะ ปีนี้น่าจะได้กิน ไอ้ดื้อ ไอ้เต้าดื้อ นิ่ม ทำไมเองไม่คาบมา